ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟรงเทเวล ช่องคนเดินทาง คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ อำเภอชัยบาดาล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดลพบุรี เราเริ่มต้นเดินทางจากอำเภอศรีเทพ ซึ่งห่าง กัน 30 กิโลเมตร จะมาเล่าประวัติพอสังเขปให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง แต่เดิมนั้นอำเภอชัยบาดาล มีฐานะเป็นเมืองชั้นโท ชื่อเมือง ชัยบาดาล สไลด์ไม้มาลายนะครับ ขึ้นอยู่ในการปกครองของเมืองนครราชสีมา ที่ตั้ง อยู่บ้านบัวชม ตำบลบัวชม ในปีพ.ศ. 2457 ทางราชการ ได้ลดฐานะเป็นอำเภอชัยบาดาล โอนการปกครองไปขึ้นกับ เมืองเพชรบูรณ์ จนถึงปีพ.ศ. 2461 ได้โอนอำนาจ ชัยบาดาลไปกับ ให้ขึ้นอยู่ กับจังหวัดสระบุรี และย้ายที่ทำการ อำเภอไปอยู่บ้านชัยบาดาล ตำบลชัยบาดาล ต่อมาทางราชการสั่งให้โอนย้ายอำเภอชัยบาดาล ไปขึ้นกับการปกครองของจังหวัดลพบุรี ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2484 ส่วนตัวสะกด ชื่อนั้นได้เปลี่ยนจากคำว่า ชัยบาดาลสไลด์ไม้มาลาย เป็นชัยบาดาลชอช้าง บรรยากาศยอยักษ์ เมื่อปีพ.ศ. 2514 อำเภอชัยบาดาล เคยถูกเสนอยกฐานะ ให้เป็นจังหวัดพระนารายณ์เมื่อปีพ.ศ. 2546 แต่ไม่ได้รับอนุมัติ เนื่องจากอำเภอชัยบาดาล ไม่เข้าเกณฑ์ ให้จัดตั้งเป็นจังหวัด ศูนย์การค้าเศรษฐกิจการเกษตร เขตป่าสักอนุรักษ์เขาสมโภช รุ่งโรจน์หลากหลายวัฒนธรรม สวยล้ำน้ำตกวังก้านเหลือง คำขวัญอำเภอชัยบาดาล อาณาเขตและที่ตั้ง อำเภอชัยบาดาลตั้งอยู่ทิศตะวันออกของจังหวัด มีเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ทิศเหนือติดกับอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ทิศใต้ติดกับอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทิศตะวันตกติดกับอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี และแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 17 ตำบล 136 หมู่บ้าน
Won't let go, but you can't if you're not really there. But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional
ส่วนภาษาและวัฒนธรรมของประชาชนในเขตอำเภอชัยบาดาล นั้นส่วนใหญ่ย้ายมาจากจังหวัดอื่นๆ เข้ามาประกอบอาชีพในอำเภอชัยบาดาล เช่น ย้ายมาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับผลกระทบจากการยกเลิกสามล้อถีบ ทางรัฐบาลก็ได้จัดสรรที่ทำกินให้ในเขตนิคมสหกรณ์ตำบลท่าดินดำ มาจากนครสวรรค์ ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลซับตะเคียน ย้ายมาจากนครนายก ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลลำนาลาย ย้ายมาจากจังหวัดนครราชสีมา หรือโคราช ตั้งถิ่นฐานที่ตำบลบัวชุม ตำบลหนองยายโต๊ะ และตำบลท่าดินดำ ทั้งสามตำบลจะมีประชากรร่วมกันเกินกึ่งหนึ่งของอำเภอชัยบาดาล จึงทำให้อำเภอชัยบาดาลมีภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาไทยโคราช หรือไทยเบิ้ง ภาษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาษาอีสาน
Don't want some digital contact.
ประวัติความเป็นมาของชื่อชัยบาดาล ความเป็นมาของชื่อชัยบาดาลนั้น ตามหลักฐานที่เล่ากันมา ว่ามีชายคนหนึ่ง หาบของมาขายที่เมืองชัยบาดาล ซึ่งมีระยะทางไกลและกันดารน้ำมาก กว่าจะมาถึงจึงทำให้บ่าด้าน จึงได้เรียกเมืองนี้ว่าชายบ่าด้าน ต่อมาจึงได้เพี้ยนเป็นเมืองชัยบาดาล แต่เมื่อสัมภาษณ์อาจารย์กำชัย แป้นจันทร์ ปัจจุบันเป็นนายกสมาคมผู้ปกครอง และโรงเรียนอนุบาลลำนาลายได้เสนอไว้ว่า เมืองชัยบาดาลนี้ แต่เดิมที่เล่าต่อเนื่องกันมานั้น เดิมเรียกว่า ชายบ่าด้านนั้นก็เป็นได้ เนื่องจากในฤดูน้ำจากแม่น้ำป่าสักท่วมสูงมาก ทุกบ้านแทบจะจมอยู่ใต้น้ำ แต่เมื่อยามหน้าแล้งก็แล้งมาก ไม่มีแหล่งน้ำในที่อื่นเลย ถึงแม้จะอยู่ในป่าก็ตาม
I'll be your only one. More than just an illusion.
ชาวบ้านต้องเดินลงไปตักน้ำที่ลำแม่น้ำป่าสักเป็นระยะทางไกลจนทำให้บ่าด้าน จึงเรียกว่าชายบ่าด้าน มาก่อนก็เป็นได้ ส่วนอีกแนวความคิดหนึ่งบางคนก็ให้ความเห็นว่า เมืองชัยบาดาลนี้น่าจะเป็น ป้อมค่ายทหารมาก่อน และเขตนี้ มีท่าหลวงลำโกดทอง ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ การเคลื่อนกำลังรบของ กองทัพในอดีต ประกอบด้วยแม่น้ำป่าสัก ในฤดูฝนจะมีน้ำท่วมสูงรวดเร็ว และขัง อยู่เป็นเวลานาน จนคนในอดีตอาจเรียกว่าเป็นเมืองบาดาล และอาจจะมีการสู้รบกันในบริเวณนี้ เมื่อได้รับชัยชนะจึงเรียก พื้นที่สมรภูมินี้ว่า ชัยบาดาล
Okay. Yeah.
ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ต่างๆพบว่า เมืองชัยบาดาล ซึ่งเป็นเมืองที่ ปรากฏชื่อมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าจักรพรรดิ กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ช่วงที่กรุงศรีอยุธยา เสีย ให้แก่พม่าครั้งที่หนึ่ง โดยมีเจ้าเมือง บรรดาศักดิ์ เป็นพระชัยบุรี เจ้าเมืองชัยบาดาล ดังนั้น ตามที่ผู้กล่าวว่า ชัยบาดาลเพี้ยนมาจากคำว่า ชายบาด้าน หรือเป็นเมืองที่มีน้ำท่วมสูงมากทุกปี และท่วมอยู่เป็นเวลานาน จนคนทั่วไปเรียกว่าเมืองบาดาล จึงน่าจะเป็นไปได้ทั้งสองชื่อ
Okay. Yeah.
นี่แหละครับท่านผู้ชม คือที่มาของอำเภอชัยบาดาล ซึ่งแม้ว่าจะหาข้อสรุปมิได้ ว่าใครเป็นคนตั้ง หรือมาจาก แหล่งใด ผมแฟรงค์เทเวล ก็หาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชม มาเล่า แชร์ประสบการณ์ ให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ
But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your only one.